ก็กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เห็นน้องๆหลายคนเนี่ยทักหาพี่เยอะเลยนะครับสำหรับแบนเนอร์ที่หลุดมาในส่วนกิจกรรม SQUAD BEATz นั่นเองในส่วนเพจ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่มาอธิบายในส่วนแบนเนอร์นี้นะครับหลายคนเข้าใจว่านะครับตัวละครเนี่ยได้ฟรีจริงหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวยังไงคำนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปส่งดาวไปถาม gm ให้นะครับว่าสรุปฟรีหรือไม่ฟรีนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ก่อนจะพาไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับว่าเป็นแบนเนอร์ไหนนั่นเองนะพร้อมกับกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับผมในส่วนกิจกรรมที่มาใหม่ก็จะมีหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นชุดนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับนี่อยู่ในส่วนตู้สุ่มนะครับตู้สุ่มน่าจะเป็น Lucky Royale นะครับผมนี่นะครับเอออย่างเท่นะครับมาพร้อมกับ skin ปืนทอมสันดูเอฟเฟกต์เนี่ยเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังนะครับนี่เป็นไงเท่ปะ หรือประมาณนี้ เสียงโคตรเท่นะครับประมาณนี้เลยนี่นะครับผม ทีเนี้ยแล้วก็จะมีในส่วน skin คู่หูนะครับที่เป็น กิจกรรม top up นี่เป็นไงเท่ๆนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนนี่ เออรอยสักนี่เป็นไง เป็นเสื้อเป็นรอยสักนะครับนี่ลวดลายก็ประมาณนี้ เอออย่างเท่เป็นไงแล้วก็จะมีท่าทางนะครับนี่ท่าทางเป่ายิงชุบมันเองนะครับโคตรเท่นะครับดูเป็นไงเท่ปะ เออเป็นไงโคตรล้ำเออเอาใหม่เปิ๊บเปิ๊บเดี๋ยวพี่พาเข้าไปในโซนบอกเลยว่าโคตรเท่อ่ะเดี๋ยวรีวิวกิจกรรมก่อนละกันเนาะแล้วก็จะมีชุดมาใหม่ด้วยนี่เป็นชุดนี้ โคตรเท่ดูใกล้โอ้โหใส่แว่นทรงผมแบบสีครีมสีไข่นะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ข้างหลังนะครับเป็นสายฟ้านะครับแล้วก็จะมีเขียน Booyah ข้างหลังตรงนี้เฮ้ยเหมือนเหมือนเสื้อขับวินเลยอะ <laughs> โคตรเท่นะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะมีกระเป๋านะครับนี่กระเป๋าลูกโลกนะครับโอ้โหอย่างเท่ <laughs> อย่างเท่เลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมนะโอเคนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนแบนเนอร์นะครับที่หลุดมานะครับเป็นกิจกรรมนะครับ SQUAD BEATz นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับมาเรามาดูกันเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นแบนเนอร์ตัวนี้เลยนะครับนี่โลโก้เห็นป่ะโลโก้กิจกรรมนะครับนี่นะครับ SQUAD BEATz นั่นเองนะครับ beat ที่เหมือนกับเป็นดนตรีการละเล่นดนตรีนั่นเองนะครับเริ่มวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เดือนหน้านั่นเองนะครับนี่พบกับวงในฝันนะครับเป็นนักดนตรีแน่นอนนะครับนี่แล้วก็จะมีตัวละครมาสี่ตัวด้วยกันนี่นะครับที่น้องหลายคนสงสัยกันเนี่ยว่าคือตัวละครฟรีหรือเปล่านะครับถ้าหลุดมาแบนเนอร์แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือยังได้คำตอบแน่นอนค่ำนี้ถ้า gm Stream เนี่ยเดี๋ยวพี่จะส่งดาวไปถามให้นะครับผมในส่วนแบนเนอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าสรุปเนี่ยนะครับตัวละครฟรีหรือว่าไม่ฟรีนั่นเองหรือแค่แบนเนอร์เฉยๆนะครับผมนะอ่ะโอเคแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับประกวดออกแบบแฟชั่นนะครับนี่กิจกรรมสุดพิเศษสำหรับเหล่า fashionista นั่นเองนะครับกำลังจะกลับมานั่นเองออกแบบ ออกแบบสวยดีไซน์เจ๋งนะครับผมถูกใจชาว Free Fire รอรับของรางวัลได้เลยในส่วนนี้นะครับเป็นการออกแบบชุดนั่นเองรอกันได้เลยนะครับกิจกรรมดีๆสำหรับ Free Fire เซิร์ฟประเทศไทยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็สำหรับที่น้องๆสงสัยกันอยู่นะครับว่าเป็นตัวละครฟรีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือพี่ยังไม่ขอยืนยันนะครับจนกว่าพี่จะส่งดาวไปถาม gm ให้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบในคอมเมนต์นี้เลยหรือว่าอาจจะตอบในส่วน TikTok ก็ได้รอติดตามชมทั้งสองช่องทางเลยนะครับแล้วก็พี่ stream ในเพจนะครับ brees Channel ทุกวันเลยนะครับใครอยากได้เพชรฟรีอยากได้บัตรสร้างห้องฟรีเดี๋ยวพี่มีคัดคนเข้า clan ด้วยนะครับนี่นะครับ clan พี่ว่างอยู่กี่ที่วะโอ้ยว่างเยอะเลยนะครับตอนนี้มียี่สิบสามคนนะครับอ่าเต็มก็คือสามสิบห้าคนนะครับพี่ก็เป็นหัว clan นะครับ clan พี เอ็น จี e-sport นั่นเองนะครับตึงแน่นอนนะครับอยู่กันแบบครอบครัวนะครับสำหรับ clan นี้นะครับบอกเลยว่าตึงแน่นอนนะครับมีแจกเพชรด้วยนะครับมีอาจเร็วๆนี้อาจจะแจกเพชรลูก clan ด้วยนะครับทีนี้มาตามที่พี่บอกไว้นะครับเดี๋ยวพี่อยากเข้าไป act ในโซนโชว์แล้วกันนะครับสำหรับท่าทางนะครับเป่าชิชุบนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเวลาเข้าในส่วนนี้ก่อนนะครับอ่ะโอเคมาแล้วมาแล้วนะครับผมก็คือมันเป็นขอบแดงนะครับสำหรับท่าตรงนี้นะก็คือเป็นท่าเต้นเวลาเราเต้นเนี่ยจะมีคนเต้นตามมันเองนะครับสำหรับขอบแดงนั่นเองนะครับเป็นท่าเต้นนำเอาง่ายๆเป็นท่าเต้นนำนะครับก็คือเราเต้นใน แชทโลกสี่คนก็ได้ทีมสี่เนี่ยนะครับอ่าก็คือจะเต้นทั้งหมดทุกคนเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าเท่ขนาดไหนนะครับส่วนใครที่อยากดูแบบคลิปอาหารใน TikTok พี่ลงเรียบร้อยแล้วนะสำหรับท่าเต้นตรงนี้นะครับบอกเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอคนเข้ามาเยอะก่อนนะครับตอนนี้คนแบบเอ้ยทำไมคนน้อยจังอ่ะเอ้ยเริ่มมาละมีสี่คนแล้วนะครับเออมาแล้วมาแล้ว ก็คือเขาจะเต้นตามนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่เอ้ยมายัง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  มีแค่นี้เหรอ อ่ะดูดูเขาจะเต้นตามนะเอ้ยรีบกดเดี๋ยวคนออกไปก่อนปั๊บเต้นตามดิ ปึ๊บปึ๊บอ่ะทำไมเขาไม่กดเข้าร่วมอ่ะ โอ้โหไม่มีคนกดเข้าร่วมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรอเขาก่อนเผื่อมีกดมีคนกดเข้าร่วม มีไหม อ้าวโอ้โหหน้าแตก อ่ะเดี๋ยวขอพิสูจน์ทีมสี่ก่อนแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปเต้นเขาจะรู้สึกยังไงนะครับสำหรับทีมสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเข้าทีมสี่ก่อนทันไหมโอ้โหไม่ทันนะครับเดี๋ยวรอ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 อันนี้ทันปะเฮ้ยทัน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  อ่ะเรามาดูกันนะครับผมทีมสี่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่าปั๊บ จงเต้นตามพึบเด้เป็นไงเต้นพร้อมกันเลยนะโคตรเท่ เป็นไงนี่จะแบบนี้เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปั๊บปึ๊บหนี เป็นไง โคตรเท่ดูดินะครับก็จะเต้นไปพร้อมกันเลยนะครับทั้งสี่คนนะครับเอออย่างเท่ นะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ขอไปแก้มือโซนฟรีสไตล์สิ ไปแก้มือโซนฟรีสไตล์ก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าคนเยอะเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับสำหรับในโซนฟรีสไตล์นะเพราะว่ามันจะเต้นพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับยิ่งแบบเราบอกนะครับเรียงหน้ากระดานเนี่ยโอ้โหใครอยากดูเรียงหน้ากระดานนะครับสามารถไปดูใน TikTok ได้เลยพี่ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่เพลงด้วยโคตรฮา <laughs> เพลงป้ารัตนา <laughs> โคตรเท่ <laughs> อ่ะเฮ้ยคนเยอะละคนเยอะละ นี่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 มาแล้วมาแล้วเออมีผู้หญิงด้วยเออไปเต้นปึ๊บ เริ่มเลยละกันเออมาเต้นมาแล้วมาแล้วหนึ่งคนมาแล้ว มาแล้วเออเดี๋ยวได้มาแล้วสองคน เออมาแล้วสามคนครับรวมพี่เป็นสามสี่ สี่คนแล้วครับสี่คนละมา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  สี่คนห้าคนเอาละเริ่มเต้นละนี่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 ห้าคนหกคนเฮ้ยโคตรเท่ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเรียงหน้ากระดานก่อน นี่นี่นี่เอาตรงนี้ปั๊บ ทีนี้เรากดปุ๊บอ่าปุ๊บนี่จะเป็นแบบนี้เท่ปะ เออแล้วยิ่งคนเยอะนะนะครับแบบเรามาเป็นทีมเงี้ยทีมสี่แล้วก็ให้เขาจัดแถวนะครับผม อ่าให้เขาจัดแถวมันจะสวยมากนะครับเห็นปะเออนี่เห็นปะเออนี่อันนี้แค่สามคนนะถ้าเยอะขนาดนี้จะเป็นยังไงนะครับปึ๊บนี่สวยปะเออเอาละ เอาจัดเอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ ไอ้ เท่ๆแจ่มๆนะครับก็ จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับท่าทางเต้นใหม่นะครับผมเป็นท่าทางบอกชิงชุบนั่นเองนะครับโอ้โหที่จัดๆนะครับรอกันได้เลยมาแน่นอนนะครับอาจจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ต้องรอ gm อัปเดตนั่นเองสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาสรุปในส่วนตัวละครฟรีนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ไปส่งดาวไปถาม gm ให้นะครับว่าสรุปฟรีหรือไม่ฟรีนั่นเองนะครับนะครับถ้าฟรีก็สุดยอดไปเลยนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ